สั่งยาน้องไหน
ไม่ได้เล่นสักคำอยู่เลย
อ๋อ
ไปตามเลย
มีคนมาเหยียบระเบิดพี่เทนนะ แต่พี่เทนไม่อยู่ขึ้นแท็บคิววะ
เดี๋ยวดูให้ครับยัง
ตรงใน
ไม่ได้เข้าเพิ่งมาถึง
สภาพ
เราได้เช็คตรงในป่ามาป่ะ ระวังระเบิด
แหลกแหลกแหลกลงน้ำ
ไม่
<laughs> หาทรงเจอหรือเปล่าดีกว่า มาถึงเราเองนะ
มันวิ่งเรียบ
ซ่อนไว้
แล้วคงมาเจอ
อ๋อ ไม่โดนครับถ้าเรียกกำแพงมาไม่โดน
อ๋อไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเรียกกำแพงไม่มีเลย
มันอยู่ในป่าหน้าบ้าน
โอ้เสียงแท็บคิวขึ้นเดี๋ยวกี่อัน
มีไหม
มีเสียงมา
แสดงว่ามันเหยียบ เพราะว่ามันวางรอบทิศอะถ้ามันไปวิ่งป่าทิศอะไรวะ W
น่าจะต้องโดนบ้าง
ป่าที่ W ก็โดน ไม่เอา AT
ไม่รู้ว่ากี่คิว
วางไกล ไม่เห็นหรอก
ไม่ต้องเติมอะไรพี่ปล่อยไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวไปดูจากคันอื่นเหรอคันอื่นเขาน่าจะเติม
ไม่ว่า
ก็กิจกรรมเขาไม่วับ หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ถึงเซ็ตตัว
อ๋อเซ็ตตัวเขาวับไปวับมา
ซอมบี้ไม่ตื่น
ขึ้นได้อยู่แล้ว
ครึ่งชั่วโมง
แม่งอยู่ฝั่งตรงข้ามไหม
มีเสียงรถตรงผมมีเสียงรถมีคนมามีคนมา ตรงผมมีคนมาเขาผมตรงผมเลย
เหี้ยไกลสัตว์
พี่อยู่ตรงไหนอะพี่บอส
เฮ้ยแม่งจอดว่ะ
อยู่หน้าหมู่บ้าน
อย่ายิงมันละ
จอดลงมาแล้วลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
นอนนิ่งๆไปเลย
ไม่อยู่ตรงผมเลยผมอยู่ที่โล่งผมวิ่งผ่านหน้าผม
ปล่อยไปก่อน
ผ่านหน้าผมผมมาป่าไปหนึ่งคน
วัดดวงวัดดวงไป
เออแล้ว
ผ่านหน้าผมหนึ่งไอ้ผมสะดอดรถมันได้เนี่ย
ได้
เออรอสะดอดรถ
เออสะดอดแล้ว
สะดอดเสร็จ
วิ่งลงไปแล้วหนึ่งคนหัวหมาป่าเฮ้ย
ไปให้หมดอ่ะ
เชี่ยวิ่งมาตรงผมอ่ะ
เอ๊ะ
อะไร
มีใครช่วยได้ลาก่อน
เยอะ
ช่วยตัวเองไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายแล้วพี่
ตายแล้วเหรอ
จริงแล้วตายแล้วตายแล้ว ไอ้เชี่ยมันวิ่งมาตรงผมพอดีเลยวิ่งผ่านเหยียบหัวเลย
ตอนรอนี่ฮาเลย
โอ้เหยียบหัวไม่รอดหรอก
ไงหมาป่าวิ่งมา
เสียงอะไรวะ
หมาป่าฆ่าใครวะ อย่ามาหากูนะกูนอนอยู่นี่นะอย่านะหมา หมาอย่านะ
อะไรนะ
เด็กดีลูกเด็กดี
ไอ้เหี้ยยิงไม่ออกสัตว์อยู่บนเครนอันซ้ายสุด ตายแล้วใช่ไหมโอเคสวย คิวยิงใช่ปะ
เหี้ยหมาป่า
ไอ้เหี้ยใจหายแวบเลยสัตว์แม่ง900 เมตรยิงไม่ออก
ไม่ใช่9พี่แค่4 500 500พี่
อ๋อ
พี่วัดไปหลังเขา พี่ต้องวัดพื้นข้างล่างเคนอะ
ดูจากหน้าตาแล้ว
เดี๋ยววะ
ผ้าผิดปีน
มาแล้วครับพี่โบ๊ท
เดี๋ยวต้องรอดูประกาศ
ไม่น่าใช่
น่าจะใช่แหละดูจากหมวกแล้วก็แว่น
ใช่ปะแกชอบใส่แว่น tactical อะที่แม่งไม่ค่อย drop
แว่นเสกอะ
military
แล้วแกใส่แล้วแกจะมองเห็นยังไง
พี่ถือไว้ก่อนนะ
ผมเห็นแล้วนะรอบหนึ่งอะแต่ว่ามันแวบหนึ่งแล้วก็หายเข้าไป
น่าจะเห็นใครวิ่งก็เลยโผล่มา
ไหนเคนหน้าผมด้วยเหรอ
ใช่ใช่อันนั้นแหละ
เคนที่สองอยู่ชั้นบนเคน
เยอะอยู่หน้าผมตัวหนึ่งบนเขา
บนห้อง
ใครยิงอะ
แกตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วเอื้อแล้วใครวะ
แกนั่นแหละไอ้เหี้ยวาร์ปมาจะเก็บของไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยชุดส้มมาเลย
เดี๋ยวแอดมิน
ยังอยากเล่นอยู่ยังอยากเล่นอยู่
โดนยิงไม่ไหว
ไป
เสียงผู้ชายตายนะไอพี่โบ๊ทแชทขาว
ใช่ผมยาวแต่สเปซขึ้นไปดึงปืนเลย
ไม่ยิงไม่ยิงปล่อยเลยเล่นเลยก็จะเล่นเนี่ยเอเดนแล้ว
ขออีกตัวนะไม่ได้คลิป
มันยังไม่เก็บหัวมันเลยอะ
แอดรอขออีกตัว
เคมไม่ได้วะอ๋อเอเอก
บอกเข้าไปขอได้แต่ยิงพวกผม
ขอได้ย้ายไปที่อื่นไป
ความแค้น
ถ้ายิงจุดไคลแม็กซ์ก็ว่าไปอีกอย่าง
แหมเกิดมาเนียนเลยนะยืนรื้อของไอ้สัตว์
ผมพี่
เฮ้ยใครเสื้อส้มวะวิ่งบนเขา
ของได้ที่ไม่ใช่ผมไม่ใช่พวกผม
ตาโดดดิ
ไม่ใช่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 
ใส่หรอก
ผมเสื้อเขียว
เอ้ยพ้นระยะไปละ NW NW บนเขา
NW โอเคซ้ายมือซ้ายมือตรงนี้
ริมถนนเหลือง
เดี๋ยวผมลงไปเอง
เอาโบ๊ทถึงแล้วล่ะ
ริมถนนเหลือง
ตอนนี้น่าจะไม่มีคนไง
มันวิ่งไปทิศ N นะ
มันวิ่ง
ไปทิศ N นะไปเขาทิศ N นะระวังน่าจะมีพวกนั้น
โอเค
เสื้อส้มเหรอ
เสื้อส้มพี่น่าจะดูมันก่อนไอ้สัตว์เมื่อกี้ปรับ tailoring ผิดเลยไป
ไอ้เหี้ยไม่ได้เอา smoke มาแต่เด้อ
กูไม่ใส่หมวกอะไอ้เหี้ยเสื้อ
ตู้อยู่ฝั่งนี้เหรอคิว
จังหวะแรกอะยิงได้เสือกถาม
ฝั่งนู้นพี่
เอาไอ้สัตว์เอ้ย
พี่ตามมาที่8ไหม
กูอยู่ในบ้านนี้
3 กระบอกเลย
90%
มีแม็กแฮกเฮ้ยคนยิงขวามือ
นั่นแหละนั่นแหละยิงกันตรงนั้นเอาระเบิดมาพี่อ่ะ
ผมไปหนุนโบทแล้วเผื่อได้จะได้กระเป๋าคนละใบนี้นะ
อะไรนะ
ผมปีนเคนนะผมปีนเคนนะ
เหมือนเราเป็นตัวดักอะมอสไอ้เหี้ยเขาไม่น่าเข้าตึกข้างใน
ทิศอีวิ่งเข้ามาอีกนะ
วิ่งเหยียบผม
อันนี้ชุดอะไรวะ
ถ้ามันไม่วิ่งเหยียบ
เสื้อส้มเสื้อส้มเสื้อส้มวิ่งเข้ามาอีกแล้วเสื้อส้มวิ่งเข้ามาอีกแล้ว
อย่าเพิ่งจุดนะอย่าเพิ่งจุดนะ
เราออกไปรอกันไหม
ออกมาก่อนนะ
ทีโฟอยู่ที่ใคร
พี่โฟที่บน
เห็นชื่อ
ปาเอพีมีอะไรบ้าง
จุดบาเลตพี่
ชุดบาเลตอ๋อมีกิลลี่
ของพี่น่าจะหนัก
โอเคเดี๋ยวผมจุดเอง
เส้นไหนเส้นขาวอ่ะวิ่งเข้าจากเส้นขาว
แบก53 โล
วิ่งเนินต่ำวิ่งริมน้ำวิ่งพยายามวิ่งผมโค้งให้อยู่
เห็นแล้วสองคนวิ่งริมน้ำเนาะ
พวกเรา
เดี๋ยวผมจะวิ่งออกไปผมต้องจุดพลุให้เขาก่อน
ต้องอยู่ไกลๆเอาเฮ้ยเจอแล้วเธอส้มไอ้เหี้ยบนเขา
เสื้อส้มมันวิ่งมาเต็มเลยนะตาเพชร
บนเขา
ยิงกันยับ
มีตายสี่ตัว
อุ้ย
ตายหนึ่งเสื้อส้มบนเขา400ติดเอ็มเป๊ะเลยของพี่
ตามไม่น่าหมดก่อน
นี้อีเดนบ็อกมันอยู่ตรงแหลมเหรอ
เอามาแล้ว
เอามาหมดยังอ่ะอ๋อมาหมดยังอ่ะ
แล้ว
หมดแล้วเหลือกระเป๋าดอกบัตรสุดท้าย
ทิ้งไว้
พี่ต้าเมื่อกี้พี่ต้าวิ่งเอ้ยยิงทิศอีป่ะหันหน้าไปทิศอีป่ะ
ใช่ใช่ที่นี่
ใช่ใช่หมวกใส่หมวกสองไอ้นี่
อ๋อเห็นแล้วศพนึงเห็นแล้วศพนึง
ไม่ไอ้
ตายแล้ว
ที่ยิงกูได้คือต้องข้างหลังอย่างเดียวนะซ้ายขวายิงไม่ได้นะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเหลือ15ซอมบี้ไถหัวไอ้สัตว์
มอสระวังนะ
โอเคผมหมอบแล้วผมชิบหายแล้วผมก็หลังเปิดเหมือนกันอะถ้าโดนหลังยิงอะ
หมอต้องมาเล่นน้ำไม่งั้นโค้ชให้ไม่ได้
ต้องวิ่งมาริม
ทะเลเลยผมต้องวิ่งหนีไปทะเลเลย
ว่าเมื่อกี้ที่ยิงกูได้น่าจะข้างหลัง
เก็บปืนวิ่งเลย
ข้างซ้ายอ่ะ
เก็บปืนวิ่งสับโดดลงน้ำมา
ชุดแรกน่าจะตัวก่อนพี่เพราะเกาะผมแตก
อาหารเนาะ
เกาะพี่ไม่แตก
ผมโยนลงไปนะ
โยนมาแทงใส่พี่เฮ้ยเห็นไอ้เหี้ยถึง
เกาะเต็ม100เลยพี่เหลือ40
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยหายไปไหนอะ
เกาะใหญ่อยู่เลย
เอ้า
ข้ามหัวพี่ไปอะ
อยู่บนรถไฟเห็นปะไอ้รถไฟที่มันจอดอยู่นั่นอะอยู่ด้านบน
มีที่ซ่อมผ้าไหม
แล้วกูขึ้นแมวไงปั๊ม
มี
น่าจะไม่มี
ยิงหลังแล้ว
ไม่ได้เอามาด้วย
โอเค
มีวิ่งมัน
เดี๋ยวเอาของมาเก็บก่อน
ยิงกันเดือดเลย
เนี่ยมันวิ่งเหยียบหัวกู
เฮ้ยได้
วางสองตัวเหี้ย
ไอ้พี่วิ่งถูกทางวะเนี่ย
โยนน้ำไปไปไหนวะอยู่ตรงข้างรถไฟ
พี่กินได้ละ
พี่กู้ของไปแล้วใช่ไหม
กู้มาแล้วเอ้ยแต่ผมไม่ได้หยิบปืนมาพี่ลืม
เสียงสัตว์ร้องอ่ะ
มันลงรถขึ้นรถทำไมวะ
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อเดี๋ยวคนเขากลับกันหมดอ่ะ
เจอเสื้อส้มใครวิ่งอยู่ใต้เสาไฟตาโดดดิ
พวกมันแหละ
ไม่กูนอน
ไม่ใช่
กระโดดดิกระโดดดิกูเล็งอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
ยิงเลยตามันนอน
กูนอนเฝ้ารถมันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ใส่
อุ้ยเฟย
ในไลฟ์มัน
ส้มไข่ไว้นะ
กูดูไม่ได้แหละ ตายไปแล้วเสื้อส้ม ไม่มีเฟรมไอ้สัตว์
อะไร
ขึ้นไง
อะไรขึ้นไง
เนี่ย
อ๋อ ไหนวะ ก็เดินไต่สลิงขึ้นไปเลย
ได้เหรอเฮ้ยเหี้ย
ได้
ลงกระโดดน้ำ
แล้วก็มันจะเสียๆตอนที่มันเหลือสองเส้นน่ะ
เนี่ยเหรอ
เออนั่นน่ะมันจะเสียๆตรงนั้นน่ะเออใช่ใช่
นี่มันปีนเสาไฟแหละ ขาดก็
มือสั่นน่ะมือสั่นน่ะบอกเลยอยู่ตรงนั้นน่ะ
กูสั่นกว่าไอ้สัตว์
หนาว
หมุนแล้วมันจะร่วง
ไอ้เหี้ย
แล้วพี่แก้ผ้าซะขนาด
ไอ้ที่มันต้องแก้ผ้าเสื้อขาวมันเห็น
เออก็จริง
ตีนกูจมดินอยู่เนี่ยมึงเห็นไหม
กล้านอนอยู่ไงวะ
โอ้วิวดีจัดเลย
ไม่รู้หาไม่เจอไม่อยากหาด้วย
โอ้โหวิวดี
วิวดีเฉยเฮ้ยมีคนวิ่งลื้ออยู่ตรงนั้นน่ะแถวที่ W เลย W เลย ในพุ่มหญ้า
ริมทะเลเหรอ
ไม่เต็มทะเลบนเขา1,000 M1 ยิง1,000ได้ป่าวะ
ได้อยู่แต่กระสุนกว่าจะถึง
เนี่ยนอนอยู่ในพุ่มตรงนั้นเนี่ยนอนอยู่ในพุ่มอ่ะเนี่ยปาล์ม
ตายอยู่ตรงไหนวะสัตว์กูกำลังช่วยหาอยู่เจอแล้วเสื้อส้ม มึงแก้ผ้าเนี่ยว่ะเอาไม่ใช่เสื้อส้ม
ลงใต้
กระโดดอยู่นะ
แก้ผ้าแก้ผ้า
มีเข็มทิศไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาใส่ให้
ไอ้ตามึงลองหันดูดิว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะเผื่อกูเล็งไปได้
แต่ว่า
นู่นทางนู้น
มึงหันหน้าไปหามันอ่ะ
เออเนี่ยหันอยู่
โอเค เออรู้เรื่อง รู้แล้วอยู่แถวไหน
น่ะมันวิ่งลงมาจากทางบนเขาตรงเนี่ยบนปั๊มอ่ะ
ระวังตายนะวิ่งมาเรื่อย
ๆเมื่อกี้เรายิงตาตรง
ผมไม่ได้ยินแล้วมีมอสรอบเนี้ย
มันจะมาดัก
เออไม่บนเขามันยิงกันอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮียมาเล่นอีเวนต์ไอ้ปาล์ม
ฮะ
เล่นอีเวนต์
เล่นอีเวนต์
ก็อีเวนต์จบแล้วไอ้กิจกรรมจบแล้วอ่ะมันเล่นอีเวนต์ได้
ออก
sector A2
มันจะเล่นกันถึงที่อะไรวะเนี่ยไอ้สัส
กิจกรรมมันจบแล้ว
ก็เลยมาลื้อเราเนี่ยแหละ
ไม่เอ้ตรงผมไม่ถึงนี่หว่าแต่เพชรตรงเราไม่ถึงนี่ถึงปะ
ยิงออกไปได้
เหี้ย
มันยิงออก
อยู่ตรงเคนได้ตรงเคนได้อยู่
ตอนนี้บนเขาแม่ง
โอเค
ฮะ
ที่บ้านมีคนตายที่บ้านมีแท็บคิว
แบน40แท็บไปเทนอยู่ในป่าใช่ไหม
ในป่า
ของผมยังไม่โดนนะ
เหี้ยใครยิง
ไอ้เหี้ยมึงอะยิงกูไอ้สัตว์
อ๋อไอ้ยิงไม่ได้รีจิตเหรอ
มึงอะไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้ยิง
กูรู้
ปืนมึงลั่นไอ้เหี้ย
ปืนผมลั่นได้ไงวะกระสุนก็ไม่ได้ใส่ ไอ้กระสุน
พี่มอสยิงกันเองเพื่อ พี่ยิงกันเองเพื่อ
บอกมาเอามา500เดี๋ยวกูบอกใครยิง
ให้กูยิงให้ไหม
ให้
ให้กูยิงคนยิงให้ไหม
อย่า ใจเย็นสิก่อนใจเย็นก่อนแล้ว
กูได้ยินเสียงปืนกูเห็นภาพกูเห็นมันชักลูกด้วย
ฟังความตื่นเต้น
กูอยู่ใต้ตีนมันเนี่ยไอ้สัตว์
มีเสื้อเปล่า
ตื่นเต้นนะ
มาเที่ยในวิชั่น
รอรับพวกสองตัวนั้นกลับ
เรียบร้อยกูเขียว
ฮะ
เรียบร้อย
อะไร
ล่วง
หลุด
ล่วงอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่ะ
เป็นลม
เป็นลมแดด
นาทีมดินอีกแล้ว
มันเป็นเฮียอะไรเขาเล่นกันอยู่สองคนได้
ถ่ายไปลูกนึงให้พี่เจนดู
เขาไม่ให้คุยแม่งอะไรแอดเขาไม่รู้เรื่องหรอกจริง
อะไรวะ
ไอพวกเล่นอีเวนต์อะ ที่ทำพ่อไม่คุยสัตว์มาทำเซิร์ฟแหลกไอ้เหี้ย เข้าไปด่ามาแล้วกดออก
บอกไม่ได้รีจิตว่า
เยี่ยหมาป่าพี่ หายแล้ว
เคมอฝั่งนี้หายไปวะ
แหลกเฮ้ยเลย